สวัสดีครับ ผมแสงอาทิตย์ เพชรเรืองศรีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ ย้อนยุคนะครับ เหรียญก็จะมี ที่ออกเหรียญหลวงพ่อรวยนะ ก็จะมีวัดเชิงเขา แล้วก็วัดศึกนะครับ วัดกลางตากแดด วัดพึ่งล่วงนะครับ แล้วก็วัดเชิงเขา นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูเหรียญกันเลยนะครับ เหรียญแรก อันนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญแอปเปิลนะครับ เป็นเหรียญแอปเปิล <coughs> จริงๆเช่ามานานแล้ว แต่ยังไม่ได้ลงนะครับ อันนี้เป็นเหรียญแอปเปิลนะครับ ออกวัดเชิงเขานะครับ นี่ นี่นะครับ หน้ากล่องเขียนว่าวัดเชิงเขานะครับ อันนี้เป็นเหรียญแอปเปิลนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะเอามารวมรุ่นเลยนะครับ ลงทีเดียว นะครับ อ่า นะ นี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญแอปเปิลนะครับ ขนาดก็จะบางบางนิดนึงนะครับ ขนาดก็จะบาง อันนี้ออกวัดเชิงเขานะครับ กล้องไม่ชัด เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่เห็นไหมครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เดี๋ยว ปรับไฟแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ ชัดแจ๋วเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นวัดเชิงเขานะครับ ผมดูข้างหลังครับ ตรงนี้ก็จะตอก โค้ดหนึ่งร้อยนะครับ เลข number code นะครับหนึ่งหกสี่ หนึ่งศูนย์หรือเปล่าเดี๋ยวนะขออนุญาตส่องแป๊บหนึ่ง หนึ่งหกสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมครับ ชัดแจ๋วเลยเห็นไหมครับ อันนี้เป็นวัดเชิงเขานะครับ วัดเชิงเขา ดูตัวตัด นี่เป็นไง ขนาดเหรียญก็จะบางนะครับบางบางมากเลยเห็นไหม เหมือนเหรียญแอปเปิลรุ่นแรกเลยนะครับอ่ะเหรียญต่อไป อันนี้ก็จะเป็น ชนะจนนะครับชนะจนหกห้านะครับออกวัดพึ่งล่วงนะครับ อันนี้ออกวัดพึ่งล่วงนะครับ อนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะครับ ตัดเลยแล้วกัน จริงๆตอกตอกตอกโคดไก่ผมไม่แน่ใจนะว่า ชนะจนน่าจะออกวัดกลางวัดกลางตากแดดหรือเปล่า ที่ต่อโคดไก่นะผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ออกวัดพึ่งล่วงนะครับ นี่ เห็นไหมครับ แววตาคมชัดนะครับ นี่อันนี้ตอก มะอาอุนะครับตอกโค้ดมะอาอุ มะอาอุ พึ่งล่วงวัดพึ่งล่วงนะครับมะอาอุ เลข number code ปึ๊บ สี่ศูนย์ห้าสามศูนย์นะครับ นะครับ อันนี้วัดพึ่งล่วงนะครับนะเดี๋ยวผมจะรวมรุ่นเลย <laughs> นะครับเกียรลงหลายที อ่ะอันนี้ก็จะเป็นกฐินออกวัดศึกนะครับ กฐินหกห้านะครับก็จะ อ่าเหมือนเหมือนกับไตรมาสห้าเก้านะครับอันนี้เหมือนกับไตรมาสห้าเก้านะครับ เหมือนกันเละเลยนะครับ ออกวัดศึกนะครับเหรียญนี้ นะครับอันนี้รวมรุ่นเลยนะเดี๋ยวจะได้ <laughs> นี่ เดี๋ยวนะ นี่เห็นไหมครับเหมือนไตรมาสห้าเก้านะครับเหมือนมากนะครับนี่ เนื้อทองแดงดมดำนะครับนี่ โอ้โห อย่างกับบล็อกเดียวกันเลย เห็นไหมครับ <laughs> อย่างสวย นี่ ออกวัดศึกนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะต่อโค้ดรวยนะครับ นี่กฐินหกห้านะครับ อืม ขนาดเหรียญก็จะ บางพอๆกันนะครับ กับเหรียญรุ่นนี้ เห็นไหมครับ ขนาดพอๆกันเลย นะครับ ตัวตัดเห็นไหมครับ สวยนะครับเหรียญนี้สวยสวย นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูรวยพันล้านนะครับ รวยพันล้านอันนี้รวยพันล้านหกปีหกหกนะครับ อ่าขออนุญาตแกะเลยแล้วกัน นะครับ อันนี้ออกวัด วัดหนองบัวนะครับ อันนี้ออกวัดหนองบัวนะครับ เดี๋ยวแกะแป๊บหนึ่งนะครับ จะมีออกวัดหนองบัววัดพึ่งล่วงนะครับโอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย นะครับนี่ อันนี้วัดหนองบัวนะครับ นี่ดูข้างหลังครับข้างหลัง <coughs> นี่มาอาอุนะครับ สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ number code อ่า อันนี้วัดหนองบัวนะ อ่าเขาจะเขียนว่าหนองบัวนะตรงนี้เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับอันนี้วัดหนองบัวครับอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวมาดูวัดพึ่งล่วงอันนี้วัดพึ่งล่วงรวยพันล้าน นะครับ อ่าขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะครับ ใจเย็นๆใจร่มๆนะครับอ่า นี่อันนี้วัดพึ่งล่วงนะครับ นี่ แววตาจะคมชัดนะ วัดพึ่งล่วงกับวัดเอ่อ วัดอะไรนะวัดหนองบัว วัดพึ่งล่วงกันวัดหนองบัว โอ้คล้ายเครื่องกันเลย นะครับเอาชัดๆ คล้ายเครื่อง คล้ายกันนิดนึงนะครับแตกต่างกันนิดเดียว แต่ ต่อโค้ด ต่อโค้ดจะคล้ายๆนะครับแต่อันนี้จะตอกเป็นมะอะอุ อันวัดหนองบัวตอกมะอะอุนะครับอันนี้ก็จะตอกรอเรือนะครับ ครับนี่ สามหกแปดเก้านะครับนี่ตอกรอเรือนะ อันนี้วัดพึ่งล่วงนะครับ อันนี้วัดหนองบัว ตอกมะอะอุนะครับนี่ สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ แต่ว่า ผมว่า ในส่วนตัวผมนะผมว่า วัดพึ่งล่วง จะสวยกว่าจะสวยกว่า วัดหนองบัวนะ อันนี้จะไม่มีเส้นเสี้ยนนะครับ แต่ว่า วัดพึ่งล่วงจะมีเห็นไหม เดี๋ยวนะ นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวเอาไปทีละเหรียญ ทีละเหรียญทีละเหรียญ นี่ เห็นไหมครับเนี่ย จะมีเส้นเสี้ยนนะครับ อ่าเส้นขนแมวนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ ผิวเหรียญหนังสือจะตึงนะครับ เดี๋ยวมาดู วัดหนองบัววัดหนองบัว วัดหนองบัวจะไม่มีเสี้ยนนะครับจะไม่มีเส้นขนแมวนะ นี่เห็นไหมครับ ดูข้างเหรียญ ข้างเหรียญเห็นไหม ข้างเหรียญจะเป็นแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดู วัดพึ่งล่วงนะครับวัดพึ่งล่วง เห็นไหมตัวตัดจะสวยมากเห็นไหม นี่ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม อันนี้จะสวยกว่านะ หรือว่าจะสวยคนละแบบนะครับก็แล้วแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบนะครับ นี่ นี่ จริงๆผมว่าสับสนเหมือนกัน <laughs> รวยพันล้านก็เยอะเกิน <laughs> ไม่รู้วัดไหนเป็นวัดไหน <laughs> นะ ผมก็งงเหมือนกันนะบางที เนี่ยเห็นไหมตัวตัด แตกต่างกันนะ แตกต่างกันนิดนึงนะครับ <laughs> ก็ อันนี้เป็น โอ้โห อันนี้เป็น อันนี้ลงไปแล้วนะครับอันนี้เป็นรวยร้อยปี วัตโกนะครับ โอ้อันนี้จะสวยกว่านะเห็นไหม อันนี้จะ หน้าตาจะคมกว่านะเห็นไหม อันนี้รวยร้อยปีอันนี้ชนะจน นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย นี่ออกวัดศึกนะครับวัดศึกไตรมาสหกสาม หลังกล่อง บางอันก็ไม่มีนะเขาบอกว่าให้ดูหลังกล่อง <laughs> หลังกล่องจะมีแต่ตัวนี้ไม่มีนะ <laughs> ลืมปั๊มหรือเปล่า <laughs> เออ เดี๋ยวมาดูเหรียญนี้อ่าพอเหรียญที่แกะผมก็มีนะเดี๋ยวผมขอเหรียญที่แกะแล้วกัน ผมขี้เกียจซีลใหม่ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามีมี เขาบอกมี อะไรนะมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเหรอมีพิมพ์ใหญ่ มีรุ่นสองรุ่นสามหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเป็น อีกกล่องอีกกล่องกล่องอีกแบบหนึ่งก็จะ กล่องสีแดงหรือสีขาวถ้าจำไม่ผิดนะ ก็จะมี number นะครับตอกตอกโค้ดนะครับ ก็จะมีตอกโค้ด แต่ กล่องนี้ไม่มีนะกล่องนี้ไม่ไม่ได้ต่อโค้ดนะ นะครับ นะเดี๋ยวมาส่องกัน เห็นไหมครับ อันนี้ออกวัดศึกนะครับวัดศึก อ่านะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองหรือเปล่าหรือว่าพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะ อ่า <coughs> บางอ่ากล่องที่เป็นสีแดงก็ต่อโค้ดนะต่อโค้ด number นะครับ ถ้ากล่องแบบนี้ก็ไม่ไม่ได้ต่อนะครับอ่านี่ไม่แน่ใจนะครับ ว่าบางรุ่นบางรุ่นเราก็ตามไม่ทันทุกรุ่น <laughs> นะครับ อันนี้จะเขียนว่ารวยเจริญพรเก้าเก้านะครับ ไก่ครับ เล็บไก่แหลมคมนะครับเนี่ย นี่ อันนี้เขียนว่าวัดศึกนะครับ เพราะตัวหนังสือเล็กมากเลย นะครับนี่ นี่รวยเจริญพรนะครับ อุ๊ยอุ๊ยร่วง นี่ รายละเอียดครับรายละเอียดนี่ บางทีเหรียญหลวงพ่อรวยก็เยอะอยู่นะไม่รู้ว่าวัดไหนสร้างเป็นวัดไหนสร้างก็มีเยอะอยู่นะ นะครับ บางทีก็ตามไม่ทันเหมือนกันนะ <laughs> นะครับ นี่ รายละเอียดประมาณนี้นะครับ ก็มีทั้งหมดอ่ากี่วัดนะ อ่าวัดวัดศึก อ่า วัดพึ่งล่วง วัดหนองบัว วัดเชิงเขา วัดกลางตากแดดนะครับแล้วก็วัดตะโก หกวัด นะครับหกวัดเลยนะ ก็มีประมาณนี้นะครับ เอามาให้ชมนะครับ ว่า มีกี่วัดนะครับ เอามาให้ชมแค่ อ่า เป็นข้อมูลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบวิดีโอนะครับ สวัสดีครับ